หลวงพ่อใหญ่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงไหม อันนี้ต้องลองมาอธิษฐานด้วยตัวเองนะคะ ใครติดขัดเรื่องไหนก็ลองมาขอดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตอนเช้าของวันหยุดวันออสเตรเลีย Day นะคะ คือวันออสเตรเลียแห่งชาติ เราสองคนก็ได้มีโอกาสมาถวายเพลที่วัดไทยแห่งนี้ที่นครเมลเบิร์นนะคะ วัดนี้ชื่อวัดธรรมรังสีเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเราสองคนไม่ได้มาวัดนี้เกือบปีแล้วนะคะ หรือว่าหรือจะว่าปีหนึ่งเลยก็ได้ว่าได้ ตั้งแต่มีโควิดนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาทำบุญที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวเราเองมีความประทับใจ มีความอุ่นใจ มีความสบายใจที่ได้มาทำบุญที่นี่นะคะ มันแล้วแต่ความรู้สึกของบุคคลคนนั้นเนาะ มันบอกไม่ถูกมันว่ากันไม่ได้ ว่าใครจะถูกใจวัดไหนนะคะ สำหรับตัวเราและสามีชอบวัดนี้ พระอาจารย์ธานีเป็นพระที่ไม่ซีเรียสตึงเครียดจนเกินไปนะคะสามารถเข้าถึงได้ทุกๆคน
ได้มาวัดนี้
วันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถอยู่หน้าศาลานะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นวันฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของพระอาจารย์ธานีนะคะ ซึ่งท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มาครบ ยี่สิบ ปีนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นศาลาเล็กๆ อันหนึ่งนะคะ ที่สามีเคยได้มีโอกาสร่วมสร้างช่วยสร้าง สี่ปีที่แล้วกับพระอาจารย์อีกท่านหนึ่ง This is a little hall for the Buddha image as my husband used to help build four years ago just before our wedding, which is very very good sign for us, very lucky for us. เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะสร้างศาลาเล็กศาลาน้อย มันก็หมายถึงสิ่งดีๆด้วยกันทั้งนั้นแหละนะคะ มาดูด้านในศาลาเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ในโบสถ์หรือศาลาแห่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรนะคะ ก็จะเห็นว่าดอกไาย มีคนมาถวายดอกไม้เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ศาลาแห่งนี้ทางวัดก็จะใช้ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากและเว้นระยะห่างนะคะ ถ้ามาวัด และนี่ก็คือโต๊ะวางอาหารที่ญาติโยมนำมาเพื่อที่จะถวายแด่พระสงฆ์นะคะ อาหารทุกอย่างก็จะเตรียมไว้บนโต๊ะนี้ ใส่ถาดเรียบร้อยให้ดูเรียบร้อยก่อนที่จะถวายพระสงฆ์นะคะ อาหารที่เราสองคนได้เตรียมมาวันนี้ก็คือ แกงส้มมะละกอปลานะคะ ไข่เจียวต้นหอม องุ่นไร้เม็ดสีแดง และน้ำเปล่านะคะ เข้ามาร่วมรับชมและอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะคะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ